สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากร้าน JKT นะครับผมมารีวิวส่งงานนะครับให้กับคุณสัญญานะ อยู่มหาสารคามนะครับผมก็ออเดอร์เข้ามานะครับเป็นปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวน้องสุดนะครับผมเป็นราคาเริ่มต้นของทางร้าน JKT นะครับราคาอยู่ 1,990 บาทนะ ลูกค้าท่านไหนที่เจอปัญหาแหลมไม่พุ่งกลางบี้นะครับเบสไม่หนักไม่แน่นนะครับ จบที่ตัวนี้ได้เลยนะครับนะสำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับนะเสียงกลางโดดโดดเด่นๆขึ้นมานะครับแล้วก็เสียงกลางแหลมแบบเพราะๆเบสแน่นๆหนักๆนะครับผมลูกค้าใส่หูฟังลองไปฟังกันดูนะครับ
เว้าจังสัน ก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง
กลางแหลมก่อนนะ
เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้พัง
หอมแก้มอายได้บ
ก็อายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
่ เห็นบ่รักเจ้าบ่หากัน แค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้
ไปใส่บัด
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคื
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
น อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ย่านความตา
จังมันเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
ย อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดบ่ไหม หรือว่าทางไผโอ้ไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ อายหักผู้สาวชื่อลีลาวด
ยับีเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเร วัตอา
มาสร้างว่าแต่บางหันอายยังเป็นผาแดงอยู่บัดที่นี่ อายก็มาเป็นเทวตาบัดที่นี่
ลูกเบสออกแนวแน่นๆนะครับผมเก็บตัวไวนะครับนะตัวนี้นะก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับนะสำหรับลูกค้านะครับที่เล่นในเรื่องของแนว mid low นะครับก็ แล้วแต่นะครับนะจะเล่นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับแล้วก็ลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวนะครับเดี๋ยวนี้ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจนะเบอร์โทรก็ 084-964-4001 นะครับ 084-964-4001 ได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ